จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ ไม่พูดนะ
ต้องใส่ด้วยไหม ต้องใส่ด้วยไหม
เออ นี่วันนี้พามากินขนมจีนเจ้าเดิมนะคะจะเป็น โอ้ วันนี้พามากินขนมจีนมหันใจนะคะ
หน้ามันไหลค่อย
ก็จะมีนะคะ
ไม่เดี๋ยวยายจะหาเม็ดกระถินให้
ขนมหวาน โอ้ยขอบคุณค่ะคุณยายบอกว่าพรุ่งนี้มาอีกนะคะคุณยายจะหาเม็ดกระถินให้ก็จะมีขนมหวานด้วยนะ คือถือเงินมายี่สิบบาทนะถือเงินมาสิบบาทสามารถกินได้เลยเอาน้ำยาป่าผสมกะทิค่ะเอาน้ำยาป่าเยอะกว่านะวันนี้พามากินขนมจีนเจ้าเดิมนะคะคิดถึงมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น โอ้ นี่ตอนรับปีใหม่นะคะ เรามากินเอามะละกอด้วยนะ จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ อือหือ โอ้ นี่
อ๋อเวลาขาย
โอ้น้ำน้ำน้ำมีละ
รีวิวยูทูบยูทูบเบอร์
เออ
อย่าไปพูดนะ
ต้องใส่ด้วยไหม ต้องใส่ด้วยไหม
เออ นี่
เออเว้ย ดูแล้ว นะครับ อันนี้หนึ่ง ซุปเปอร์
นี่นะคะพิกัดนะบขสตรงร้านปุ๋ย ผักฟรี
แม่แม่ใส่ผักแม่ คนแก่ใส่เอง
ก็จะมี
ใส่เลยใส่
ถั่ว
ด่าละห้องออย ห้องจังอัน
จะหมดแล้วนะ ประมาณช่วงแห้งๆ